เรื่องนี้ด้วยการที่อธิษฐานขอให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นให้เรามีความสามารถในการที่จะเรียนรู้จักพระเจ้าเรียนรู้จักความจริงที่เรากำลังประสบอยู่ขอให้เรื่องยากๆในชีวิตของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยความเชื่อในพระเยซูวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นไม่ว่าแผ่นดินจะไหวไม่ว่าจะมีการตายหรือจะมีความเจ็บป่วยจะมีความทุกข์ยากลำบากแต่เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงให้เราเข้าใจความจริงและวันนี้เราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อและพัฒนาความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นทุกวันเพื่อเราจะสามารถที่จะรวมความเชื่อกับความจริงเข้าด้วยกันและในที่สุดสิ่งที่อยู่ในใจของเราสิ่งที่เราคิดว่ากำลังเป็นอุปสรรคปัญหาเป็นโรคร้ายหรือเป็นปัญหาหนักที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมันจะได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าคำตอบที่มาจากพระเจ้าคือการรื้อฟื้นชีวิตขึ้นใหม่พระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าเจาะจงส่วนตัวบางทีเราอาจจะบอกใครไม่ได้ว่าเรากำลังพบปัญหาอะไรแต่วันนี้ให้เราบอกพระเจ้าเป็นการส่วนตัวบอกพระเยซูเป็นการส่วนตัวว่าวันนี้เราสามารถที่จะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าได้แล้วอดีตเราอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความทุกข์ยากลำบากแต่วันนี้พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานเราแล้วขอให้คำอธิษฐานของเราวันนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเราทั้งหลายจะรอคอยพระองค์อย่างไม่รีบเร่งอย่างไม่ ร้อนรน หรือ มีความทุกข์ในหัวใจแต่เราจะเร่งในการอธิษฐานต่อไปพระเจ้าร้อนรนในการอธิษฐานต่อไปและไขว่คว้าและมีความหวังกับพระเจ้าอยู่เสมอแต่เราจะไม่เป็นทุกข์กับมันอีกต่อไปเราจะวางสิ่งต่างๆไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนวันนี้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ อธิษฐานเผื่ออาหารแม่เก็บจากนั้นเผื่ออาหาร
สาธุการแด่องค์พระเจ้าผู้ใหญ่ที่สูงสุดของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์พระเจ้าข้าในกลางวันวันนี้เราอธิษฐานเผื่ออาหาร ขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับอาหารที่รับประทานไปนั้น ขอให้อาหารเกิดผลเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเติบโต ทั้งด้านจิตใจ ทั้งด้านจิตวิญญาณไปพร้อมๆกัน ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหาร ขอพระเจ้าใช้รับพระพรเต็มล้นเต็มขนาด อย่าได้ขาดสิ่งดีใดๆจากพระเจ้าเลย พระองค์พระเจ้าข้า อธิษฐานขอบพระคุณในนามพระเยซู อาเมน
อาเมน อาเมน